สวัสดีครับ ผมนักศึกษาฉุกเฉินการแพทย์ชั้นปีที่ 2 สุพนันท์วรพุทธิกุล วันนี้จะมาทำการสาธิต Peripheral IV Access ครับผม ก็เริ่มแรกนะครับ เราก็ต้องล้างมือนะครับ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็ใส่ PPE นะครับ หมวกแมส gas glove gown ช่วงโควิดก็อาจจะต้องเป็น N95 หรือว่าเป็น Face Shield ด้วยนะครับ เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเราเข้าถึงผู้ป่วยนะครับ เราก็ต้องเข้ามาดูนะครับ หาเส้นนะครับ หาเส้นก่อนพอได้เส้นแล้วนะครับ เราก็จะทำการรัด tourniquet นะครับ เราก็จะรัดเหนือเส้นบริเวณที่จะเปิดประมาณ 1 นิ้วครึ่งถึง 2 นิ้วนะครับ ตรงนี้ผมเปิดเส้นที่มือนะครับ ผมก็จะรัดขึ้นไปเหนือขึ้นไปหน่อย หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ clean บริเวณที่เราจะเจาะนะครับ ก็เป็นรูปก้นหอยนะครับ จากในออกนอก เมื่อเรา clean แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็จะไม่สัมผัสอะไรทั้งนั้นนะครับ เข็มนะครับตัว catheter นะครับ เราก็จะใช้ปกติเราก็จะใช้อยู่ที่ 18 ถึง 20 นะครับ เบอร์ 18 ถึง 20 indication ในการทำ peripheral IV access หรือ IV access เนี่ยก็คืออย่างแรกก็คือให้ยานะครับ ถ่ายเลือด ให้สารน้ำครับผม แล้วก็เก็บตัวอย่างนะครับ contraindication เนี่ยก็เริ่มจาก burn fracture นะครับบวม หรือว่าข้างที่เขาเปิดเส้นนะครับ เพื่อทำการฟอกไตแล้วก็ในผู้ป่วยที่ผ่าตัดมะเร็งเต้านมนะครับ เราก็จะไปทำอีกข้างหนึ่งนะครับ เราจะไม่ทำด้านที่เขาผ่าตัดมะเร็งเต้านมมา complication ที่เกิดขึ้น แล้วก็จะมีได้ตั้งแต่ infection นะครับ อักเสบบวม แดงนะครับ ช้ำนะครับ รวมถึงเป็น embolism นะครับ หรือว่าเส้นแตกนะครับ เส้นเลือดเป็น damage ได้ ก็เราจะทำการนะครับ เปิดเส้นนะครับ หยิบออกมาครับผมหันด้านนะครับ หน้าตัดนะครับ หรือด้าน bevel ขึ้น ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ตึงผิวหนังนะครับ ตึงผิวของผู้ป่วยไว้นะครับ แทงลงไปอยู่ที่มุมอยู่ที่ 10 ถึง 30 องศานะครับ พอแทงลงไปแล้วเนี่ยถ้าเราเห็นว่ามีเลือดนะครับออกมาแล้วเราก็ค่อยๆดันตัว พลาสติกเข้าไปนะครับพร้อมกับค่อยๆถอย ตัวเข็มออกมา ครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการต่อ เข้ากับชุดอุปกรณ์ IV นะครับแล้วก็ต้องมีการใช้ ทรานสปอร์นะครับในการยึดตึงครับผมก็วันนี้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ